ครับ สวัสดีครับ ผมโยนะครับ จาก Yo Property Tips นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันต่อนะครับว่า อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ที่พยายามจะปรับตัวให้มีลักษณะเป็นลักษณะ Cash Machine เนี่ย จากเดิมที่จับกลุ่มตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ย มีบริษัทใหญ่ๆ หลายบริษัทที่เขาพยายามจะปรับตัวเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาปรับตัวกันยังไงนะครับ ต่อจากเมื่อวาน ไปดูกันเลยครับ
ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่า แกปของคนที่จะซื้อบ้านเนี่ยมันจะเริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆคือ ต้นทุนมันสูงขึ้นในขณะที่รายได้เนี่ยแค่หางานเนี่ยยังหาลำบากเลย หมายความว่าการที่จะกู้เงินเพื่อซื้อบ้านเนี่ยมันเริ่มจะเกินเอื้อมแล้ว เพราะนั้นเนี่ย มันจึงมีรูปแบบการลงทุนแบบอื่นด้วย ซึ่งผมมองว่ามันสอดรับกันก็คือธุรกิจที่อสังหาเนี่ยที่จะทำเป็นลักษณะตัวบล็อกเชนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดใน part ต่อๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดสำคัญก็คือว่า แล้วทำยังไงที่ทำให้อสังหาเนี่ยมันเป็น cash machine ถามว่าทำไมถึงเป็นเทรนด์ หนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่าพอที่อยู่อาศัยเนี่ยมันซื้อได้ยากขึ้น แต่ความต้องการที่อยู่เนี่ยมันเป็นปัจจัย4เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรครับ คนก็คือจะหันมาเช่ามากกว่าซื้อ จริงๆแล้วก็คือว่าลดความเสี่ยงด้วย ลดความเสี่ยงคือถ้าโดน lay off ก็ไม่มีภาระหนี้สินกับทางสถาบันการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ หาที่อยู่อาศัยเนี่ยคนก็จะมองหาในรูปแบบเช่ามากกว่า ซึ่งมันจะสอดรับกับระบบตัวธุรกิจบล็อกเชน ที่ จะทำได้เนี่ยก็คือว่าจะต้องเป็นลักษณะอสังหาที่สามารถสร้างกระแสเงินสดก็คือปล่อยเช่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ย ที่อยู่อาศัยเนี่ย segment เนี่ยบาง segment มันจะหาย แต่ถามว่าบาง segment จะโตไหม ผมให้ดูนิดนึงครับ ก็คือว่า ในธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับของ อันนี้เป็นของเว็บ Marketing Oops นะครับ ก็คือว่าของข้อมูลจากทางคุณไวส์ไพรซ่านะครับ จะสังเกตได้ว่าปี 2019 มาถึงปี 2020 เนี่ยธุรกิจอีคอมเมิร์ซโตขึ้นถึง 81% อ้าวหมายความว่าไงครับ หมายความว่าธุรกิจไทยเติบโตหรอ ผมก็จะบอกว่าในธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันก็จะมีผู้เล่นน้อยรายเมื่อเทียบกับธุรกิจอุตสาหกรรมที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม เพราะโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีการจ้างงานค่อนข้างกว้างนะครับ แต่พอธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยโดยเฉพาะส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็น พ่อค้าที่มาจากเป็นชาวต่างชาติหรือคือเป็นชาวจีนด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย คนที่มีกำลังซื้อมีไหมมี segment ที่เติบโตไหมมีไหมมี แต่ มันจะกลายเป็นว่าความเหลื่อมล้ำจะมีมากขึ้นคือว่าใครมีก็จะมีมากไปเลย คนไม่มีก็คือจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย segment ที่อยู่กลางๆเนี่ยที่เอาไว้ขายบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยกลางๆเนี่ย มันก็จะต้องมานั่งวางกลยุทธ์ว่าแล้วจะจับกลุ่มไหนจะปรับกลยุทธ์อย่างไรต่อไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแม้แต่ตัว บริษัทใหญ่ๆผมให้ดูนิดนึงนะครับอย่างของแสนสิริ แสนสิริเนี่ยเพิ่งจะ ประกาศขยายพอร์ตจากทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นทำธุรกิจทางด้านการเงินด้วย to Xpring Xpring เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ท่านอื่นเนี่ยเคยได้ยินมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่าก็คือว่าเป็นบริษัทเดิมของ เซมิโก้ เซมิโก้เนี่ยมีความน่าสนใจอยู่นิดนึงครับก็คือว่า ตัวเซมิโก้เนี่ยเขามี license ที่สามารถจะออก ICO หรือออกโทเค็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสนสิริเนี่ย ผมว่ามองยาวไปมากกว่านั้นก็คือว่า เมื่อเข้าไปถือหุ้นในบริษัทการเงินที่สามารถออกโทเค็นได้เนี่ย มันสามารถจะเอาอสังหาเนี่ยเข้าในระบบบล็อกเชนเพื่อจะเทรดได้นะครับอันนี้คือในมุมมองส่วนตัวของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของอสังหาเนี่ยแสนสิริมองมากกว่าคำว่าขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยแล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่าบล็อกเชนเดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนคือว่าบล็อกเชนที่จะทำได้หรือเทรดได้ในอสังหาเนี่ยจะต้องเป็นอสังหาที่สร้างกระแสเงินสดพูดง่ายคือต้องเป็น cash machine นะครับ หรือถัดมาก็คือว่าของพฤกษานะครับ เป็นตัวนี้ครับของพฤกษาพฤกษาบอกว่าพฤกษาชูจุดต่างขายบ้านคอนโดพ่วงสุขภาพ หลังได้ธุรกิจโรงพยาบาลเทพธารินเสริมทัพพฤกษาทำอะไรครับ พฤกษาซื้อกิจการเกี่ยวกับ โรงพยาบาลนะครับ Hospitality นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพฤกษา ไล่ทยอยซื้อมาอยู่แล้ว ถามว่าเพราะอะไรครับผมต้องบอกก่อนว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในมุมของที่อยู่อาศัยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นธุรกิจที่สร้าง Cash Machine โดยตรง ถามว่าเฮ้ยทำไมถึงพูดอย่างนั้น เศรษฐีส่วนใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งนั้น ผมเห็นด้วยครับ คำว่า Cash Machine ก็คือว่าการสร้างกระแสเงินสดกระแสเงินสดคือ เหมือนกระแสน้ำครับคือไหลมาเรื่อยๆตลอด คำถามคือ บ้านจัดสรรนะครับสมมติมี100หลัง เราสร้างให้ลูกค้า100คนอยู่ สร้างเสร็จเราก็ไปหาที่แปลงใหม่ในการที่จะทำหมู่บ้านจัดสรรอีก คำถามคือว่า ลูกค้า100คนของเราที่ซื้อกับเราเนี่ยในโครงการแรกเนี่ย จะกลับมาซื้อในโครงการต่อไปไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับเพราะว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยคือซื้อซ้ำไม่ได้ ทำไมพฤกษาต้องลงทุนใน ธุรกิจโรงพยาบาล โรงพยาบาลเนี่ยป่วยซ้ำได้นะครับ เจ็บป่วยแล้วเรามี Database เนี่ยให้มา ฉีดวัคซีนให้มาทำตัวแพ็กเกจที่จะมาตรวจสุขภาพสามารถซื้อซ้ำได้แต่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจที่สามารถซื้อซ้ำได้แต่มันเป็นธุรกิจที่สามารถสร้าง Capital Gain ก็คือสามารถทำกำไรได้ดีแต่เมื่อภาวะเศรษฐกิจ ได้รับผลกระทบจากทางโควิดเนี่ย ทำให้วิกฤตหลังโควิดเนี่ยทุกคนจะต้องตั้งตัวทุกคนจะต้องขอเงินทุนทุกคนจะต้องมีการ leverage เงินเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจที่ไม่สามารถสร้างกระแสเงินสดแล้วเอาไป แสดงต่อทาง สถาบันการเงินได้ไม่ได้มีตัว security หรือหลักประกันเนี่ย การที่มีโอกาสที่ได้รับอนุมัติวงเงินนี้ก็จะทำได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทอสังหาริมทรัพย์หลายๆคนเนี่ยปรับตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่แจ้งไปครับการขายบ้าน ปิดเฟสแล้วเปิดเฟสใหม่เนี่ยครับมันก็จะมียอดโอนเนี่ยกราฟมันก็จะพุ่งสูงเลยพอโอนเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างก่อสร้างใหม่กราฟมันก็จะตกมา บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ทำหลายๆโครงการมันก็จะเมนเทนหรือรักษาระดับกระแสเงินสดได้ใช่ครับแต่ว่า ถ้าเกิดใครทำอสังหาจะทราบครับ ที่10แปลงนะครับไม่มีทางซื้อโดนทั้ง10แปลงครับจะต้องมีแปลงที่ เขาเรียกว่าปล่อยช้านะครับหรือพลาดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ของอสังหาเนี่ยรายได้ของอสังหามันจะเป็นลักษณะบางทีเนี่ยขึ้นไปโอ้โห แปลงไหนถูกก็กำไรแปลงไหนพลาดก็ลง ซึ่งเวลาขอสินเชื่อเนี่ย อันนี้พูดโดยรวมๆนะครับแน่นอนบริษัทมหาชนเนี่ยเขาก็จะมีเครดิตที่ดีกว่าในการที่จะขอสินเชื่อแต่ถ้าเกิดเป็นพูดโดยเคสทั่วไปเนี่ยธนาคารไม่ค่อยชอบปล่อยหรอกกู้สินเชื่อกับธุรกิจที่มันขึ้นแล้วอยู่ก็ลงขึ้นแล้วก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจอสังหาที่สร้าง Cash Machine เนี่ยครับก็คือว่าได้รายได้ที่สม่ำเสมอเนี่ย ธนาคารจะมองก่อนและอย่างที่แจ้งไปครับว่าทุกวันนี้ หลายท่านเนี่ยครับผมเชื่อว่า อยากไปเที่ยวไหมครับ ช่วงนี้โดนล็อกดาวน์มาตั้งนานเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ส่วนตัวเนี่ยในพื้นที่ของชลบุรีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีคนกลับเข้ามาจองที่พักบ้างแล้วหรือแม้แต่หาดบางแสนเนี่ยที่เรามีการลดระดับจาก สีเข้มสีแดงเข้มเนี่ยเป็นสีแดงธรรมดาเนี่ย ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะว่า มันค่อนข้างจะเบื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงธุรกิจท่องเที่ยวกลับมาก่อนพอธุรกิจท่องเที่ยวกลับมาก่อน กระแสเงินสดในธุรกิจท่องเที่ยวก็จะกลับมาก่อน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม นายทุนถึง เข้าซื้อ ตัวธุรกิจโรงแรมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า ทำไมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่จะเข้าในรูปแบบบล็อกเชนได้เนี่ยจะต้องเป็นธุรกิจที่ สร้างกระแสเงินสดซึ่งถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่เป็นลักษณะที่อยู่อาศัยเนี่ยมันอาจจะเข้าเป็นรูปแบบบล็อกเชนลำบากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันโอเค วันนี้ยังไงเดี๋ยวเราจะมีช่อง YouTube นะครับของ Yo Property Tips ยังไงถ้าสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวฝาก ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ